สวัสดีครับนักเรียนครับ วันจันทร์อังคารเราก็ได้เรียนแล้วนะครับพอวันพุธเนี่ยโควิดเราก็ไม่ได้เรียนนะครับ ก็เริ่มเรียนเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนให้ต่อเนื่องกันนะครับ เรียน วันนี้จะเป็น self check ที่สามนะครับ exercise หนึ่งสองสามนะครับ อ่าครูอธิบาย self check หนึ่งสองสามเลยนะครับ self check ที่หนึ่งนะครับ อ่า self check ที่หนึ่งนี่ครับเขาให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างนะครับ มีคำที่เติมอยู่คำนะครับนี่และมีข้ออยู่ข้อคำแรกนะครับคำว่า impressive แปลว่า ประทับใจนะครับคำที่สองคำว่า disgusting แปลว่าไม่อร่อยนะครับคำที่สามคำว่า crowded แปลว่าผู้คนหนาแน่นคำที่สี่คำว่า wet แปลว่า เปียกนะครับคำที่ห้า คำว่า scorching แปลว่าใบไม้แห้งเกรียมนะครับคำที่หกคำว่า view นะครับ แปลว่าทิวทัศน์นะครับ ข้อที่หนึ่งอ่านพร้อมกันนะครับ The beach was อะไรครับ อ่าเติมได้แล้วใช่ไหม The beach was crowded we couldn't sit anywhere นะครับชายหาดมีผู้คนหนาแน่น เราไม่สามารถจะนั่งได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อสอง There were lots of อะไร sight ครับอ่าเก่งมากนะครับ impressive sight to visit นะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ It was อะไร hot นักเรียนอ่า scorching hot เก่งมากนะครับ In Los Angeles last week ก็หมายถึงว่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยในลอสแอนเจลิสเนี่ยอากาศร้อนจนใบไม้แห้งเกรียมนะครับ ที่เหลือก็สี่ ห้า หกนักเรียนทำเองนะครับ ลงสมุดนะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ครูดูใน Messenger ด้วยนะครับ แล้วก็สมุดเก็บไว้ ถ้าเรากลับมาเรียนได้ เราก็จะตรวจสมุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับข้อสอบมาตรฐานของ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ ข้อสอบมาตรฐานของ ซี อี เอฟ อาร์ นะครับ ก็คือ find the find the odd one out นะครับ ให้นักเรียนเลือกคำที่ต่างจากพวกออกไปคำแรกหมวด of accommodation นะครับ ก็คือที่พักอาศัยคำที่ไม่ใช่ก็คือคำว่า cruise นะครับคำที่สองนะครับ ข้อที่สองก็คือ theme park gallery castle ferry นะครับ คำไหนที่ไม่ใช่อาคารสถานที่ครับ คำว่าคือ ferry นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ hot top sunny chilly นะครับ คำไหนที่ต่างจากพวกครับ คำนั้นไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศใช่ไหมครับที่เหลือนะครับข้อสี่ ห้า หกง่ายนะครับนักเรียนทำเองนะครับ ต่อไป ดู self check ที่ สาม exercise ที่สามนะครับ ให้นักเรียนเลือกระหว่าง Present perfect กับ present perfect continuous นะครับ tense สอง tense เนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่ความแตกต่างก็คือ present perfect continuous จะเน้นถึงความต่อเนื่องมากกว่านะครับ อ่ะดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ They just leave ก็จะได้ว่าอะไรลูก ไม่มีความต่อเนื่องใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า they ตามด้วย have และตามด้วย just และ leave ต้องผันเป็น left นะครับ ข้อที่สอง He never taste Brazilian food นะครับ พวกเขาไม่เคยทดลองอาหารลิ้มลองอาหารบราซิเลียนเลยนะครับคำว่า never ever เนี่ยจำไว้เลยนะครับ เป็น present perfect อย่างเดียวนะครับ ก็จะได้ว่า he has never tasted tasted นะครับ ก็จะมี d เข้าไปนะครับ Brazilian food ต่อไปข้อที่ สาม เคยไม่เคยเหมือนเดิม ก็จะได้ว่า have you ever visit a theme park นะครับ visited นะครับ have you ever visited a theme park ต่อไปข้อสี่ John has นะครับ been playing football since noon เนื่องจากมันมีความต่อเนื่องนะครับ ข้อสี่นะครับ มันมีความต่อเนื่องอีกครั้งนะครับ ข้อสี่ก็จะใช้ present perfect continuous นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ห้ามีคำว่า ever นะครับ เหมือนเดิมก็จะคล้ายกับข้อที่สามนะครับ ก็จะได้ว่า have you ever met someone famous นะครับ ที่เหลือข้อ หก เจ็ด แปด เก้า นักเรียนทำลงสมุดด้วยนะครับ ก็การบ้าน self check หนึ่ง สอง สามเนี่ยมีแค่นี้นะครับนะครับ self check ที่สามพิจารณาหนึ่ง สอง สามนักเรียนคัดลงสมุดนะครับ แล้วก็ทำเองนะครับ ข้อที่ครูไม่ได้เฉลยไว้ให้ แล้วก็ส่งมาใน Messenger ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ